สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Honda Civic FE คันนี้นะครับ มาติดเป็นพรมใยไวนิลของ Back Liner นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นปีและโฉมใหม่ที่สุดของ Honda Civic เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลาย ๆ คนนะครับสำหรับวิธีการเลือกสีนะครับ เราลองมาดูภายในกันก่อนเลย ภายในตัวนี้นะครับจะเน้นสีดำตัดกับสีแดงนั่นเองทำให้นะครับเราแนะนำว่าเราควรใช้พรมสีดำหรือสีแดงนะครับ เพื่อจะทำให้มันลงตัวกับภายในแล้วก็ทำให้เรียบหรูไปอีกแบบนะครับ หรือวิธีที่2นะครับเราดูเลยว่าพื้นของเราเนี่ยที่เป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นสีอะไรถ้าพื้นเป็นสีดำแนะนำเป็นสีดำก็จะลงตัวถ้าเป็นสีครีม แนะนำสีครีมนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ อันนี้เป็นสีเบื้องต้นที่ทางร้านแนะนำเนาะ ส่วนลูกค้านะครับเขาอยากได้ความดุดันนะครับเขาก็ได้เลือกสีดำนั่นเอง Full Option นะครับแตกต่างจากตัวธรรมดาก็คือว่าเขาจะมี เสริมขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือขอบทั้งหมดนะครับ จะทำให้เปื้อนยากมากยิ่งขึ้น ดูแลรักษาง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใยไวนิลนะครับ ก็มีคุณลักษณะพิเศษมากๆ ก็คือว่าพอเขานะครับผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันจะ ไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็มีความนุ่มสบายอีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งจุดสำคัญนะครับ เวลาเราได้ใยนุ่มๆนะครับ ขับรถมันก็จะรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น แถมตัวใยตัวนี้นะครับ ป้องกันภูมิแพ้หรือฝุ่น นะครับทำให้ไม่ เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ แล้วก็2นะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับ พอตัวของเขาเองนะครับ เก็บฝุ่น แอร์ก็จะไม่ตันไว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญมาก ๆ ที่เวลาเราเลือกพรมนะครับ เราเลือกตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะกับการใช้งานมาก ๆสำหรับคนลุย ๆ นะครับ วิธีการดูแลรักษาความสะอาดดูแลยังไงนะครับ เอาออกมาล้างน้ำได้เลย หรือว่าถ้าคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าของผมนะครับ ก็จะให้ทางคาแคร์ล้างให้นะครับ ก็คือเขาฉีดน้ำปุ๊บตากแดดแป๊บเดียวเอามาใส่นะครับ ไม่มีกลิ่นแน่นอน แถวแรกนะครับ แถวที่2ก็จะออกมาประมาณนี้ จะสังเกตได้ว่าแม้แต่ข้างล่างเนี่ยมันก็ไปสุดเลยนะครับ ทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นข้างๆ หรือตรงนี้ ก็ถูกบังไปทั้งหมด มีคลิปล็อกสำหรับล็อกนะครับ ไม่ให้ขยับอีกด้วย ลงตัวกับภายในมากๆครับ แล้วก็เนียนไปกับภายในเลย ประตูสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ ฝั่งคนนั่งนะครับ ฝั่งคนนั่งจะใกล้เคียงกับฝั่งคนขับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าคนขับนะครับ จะมีพื้นเรียบนะครับ ที่มันเป็นแข็งกว่า เพราะว่า ตัวฝั่งคนขับนะครับ เขาจะมีจุดเท้าที่เอาไว้วางเท้านะครับทำให้ เราแนะนำว่า ตรงนู้นมีอย่างนั้นนะดีแล้วทำให้อายุการใช้งาน นานมากยิ่งขึ้น แต่ว่าฝั่งนี้ก็เน้นความนุ่มสบายเป็นหลักเนาะ ตัวนี้ครับ แนะนำมากๆสำหรับใครที่ ยิ่งเลี้ยงหมามีเด็กเนี่ยโอ้โหเหมาะมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ